สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ครั้งนี้นะครับผมขอนำหนังสือที่หายากเล่มหนึ่ง ซึ่งนักเขียนท่านนี้นะครับ นอกจากจะเขียนหนังสือได้อย่างยอดเยี่ยมแล้ว เขายังเป็นนักวาดภาพประกอบที่สามารถวาดภาพได้สนุกมากๆเลยนะครับ ผู้เขียนท่านนั้นก็คือ Andrew Matthews นะครับ หนังสือที่ผมกำลังจะนำมาเล่าต่อไปนี้ ปัจจุบันก็เป็นหนังสือที่หายากมากๆแล้วนะครับ เล่มนี้ชื่อภาษาไทยก็คือสุขกันเถอะเรา ส่วนชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Happiness Now เป็นของสำนักพิมพ์ C1 นะครับ ต่อไปนี้เป็นเนื้อหาบางส่วนที่ผมอยากนำมาแบ่งปันนะครับ เริ่มแรกด้วย ความเชื่อผิดๆเกี่ยวกับความสุข หากว่าคุณเป็นเหมือนผมที่ใช้ชีวิตมาสักพักหนึ่งแล้ว เริ่มมีความรับผิดชอบที่มากขึ้น มีเรื่องต่างๆให้คิด ให้ทำ ให้แก้ปัญหาอยู่เสมอ ในบางครั้งบางคราว คุณก็อดคิดเล่นๆไม่ได้ว่า ในอดีตตอนที่อายุยังน้อยๆอยู่ ไม่ได้ทำอะไรมากเท่าวันนี้ คุณคงจะมีความสุขมากกว่า ในทางกลับกัน หากคุณยังอยู่ในวัยเรียน หรือเพิ่งเริ่มทำงาน คุณก็อาจคิดว่า ในอนาคต หากอายุมากขึ้น หน้าที่การงานคงเติบโต มีรายได้มากขึ้น หรือหากได้แต่งงานกับคนรัก คุณก็น่าจะมีความสุขที่มากขึ้น ในปี 1990 นักวิจัยชื่อโรนัลด์ อิงเกิลฮาร์ตได้ทำการสำรวจความคิดเห็นของผู้คนจำนวนถึง 170,000 คนจาก 16 ประเทศ โดยใช้คำถามว่า คุณมีความสุขเพียงใดและคุณพอใจกับชีวิตของตัวเองหรือเปล่า สิ่งที่พบมีดังต่อไปนี้ครับ กลุ่มคนอายุ 15-24 ปี มี 81% ที่พอใจกับชีวิต กลุ่มคนอายุ 25-34 ปี มี 80% ที่พอใจกับชีวิต ส่วนกลุ่มอายุ 35-44 ปี มี 80% ที่พอใจกับชีวิต กลุ่มคนอายุ 45-54 ปี มี 79% ที่พอใจกับชีวิต กลุ่มคนอายุ 55-64 ปี มี 79% ที่พอใจกับชีวิต และสุดท้าย กลุ่มคนที่อายุ 65 ปีขึ้นไป มี 81% ที่พอใจกับชีวิต หากคุณฟังทันนะครับ จะเห็นเลยว่า กลุ่มตัวอย่างทั้งหมดมีความพึงพอใจต่อชีวิตเกือบจะเท่ากัน คืออยู่ในระดับที่ 79-81% นะครับ จะเห็นเลยว่าผลสำรวจทุกอายุเหมือนกัน ดังนั้นหากอิงตามผลอันนี้นั่นหมายความว่าวัยรุ่นจอมปัญหาและวิกฤตวัยกลางคนจึงไม่ใช่ปัจจัยใดๆที่ส่งผลต่อความสุขเลย พูดง่ายๆว่าอายุไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้คนคนหนึ่งมีความสุขหรือมีความทุกข์ แต่เป็นสิ่งที่เรียกว่าทัศนคติต่างหาก ความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผลสำรวจนี้ค่อนข้างจะมีความเก่ามากแล้ว นั่นคือ 30 ปีก่อน ก็ไม่แน่ใจว่าจะทำการอ้างอิงได้เหมาะสมเพียงใดนะครับ แต่ก็สามารถถือว่าเป็นตัวชี้วัดบางอย่างได้เหมือนกันนะครับ ต่อไปผู้เขียนว่าด้วยเรื่องของเทคนิคเลื่อนเวลาออกไปก่อน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณคิดจะกลุ้มใจ ให้คุณเลื่อนเวลากลุ้มใจออกไปก่อน ทราบไหมครับว่า การวิตกกังวลไปก็ไม่เกิดประโยชน์ ค่อยๆรับมือกับมันไปทีละขณะจะดีกว่า ที่จริงคุณอาจเคยเลื่อนงานที่ควรทำหรือเลื่อนความสุขออกไปเรื่อยๆนานแล้วนะครับ ตอนนี้ให้คุณลองเปลี่ยนมาเลื่อนความกังวล ความกลุ้มใจ ความโกรธออกไปก่อน บอกกับตัวเองว่าพรุ่งนี้ค่อยมากุ้มใจก็ยังไม่สายนะครับ แล้วพอถึงวันพรุ่งนี้ก็อย่าลืมเลื่อนออกไปอีกเรื่อยๆ เป็นวันมะรืน แล้วเมื่อถึงวันมะรืนที่ว่าก็เลื่อนออกไปอีกเรื่อยๆนะครับ เทคนิคนี้จะช่วยให้คุณเลื่อนความทุกข์ออกไปก่อนได้เรื่อยๆ ฟังดูแล้วเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆ แต่ถ้าทำได้ชีวิตคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะครับ ในหัวข้อที่น่าสนใจต่อไป ผู้เขียนเล่าถึงที่จริงแล้วผู้ยิ่งใหญ่ทุกคนก็เหมือนคุณนั่นแหละ หลายๆคนนะครับของคนที่เป็นผู้ยิ่งใหญ่ หน้าตาพรสวรรค์ยังอาจจะไม่เท่าคุณเลยด้วยซ้ำ เช่น มหาตมะคานธี แม่ชีเทเรซา หรืออับราฮัมลินคอล์น แต่สิ่งที่พวกเขามีแตกต่างไปจากคุณนิดหน่อยก็คือ ความซื่อสัตย์ ความกล้าหาญ ความภาคเพียร ความใจดีมีเมตตาและความอ่อนน้อมถ่อมตน และด้วยความนิดหน่อยนี่แหละครับ ส่งผลใหญ่หลวงต่อชีวิตของคนคนหนึ่งอย่างมาก ที่จริงผู้คนที่มีความสุขไม่สนใจหรอกนะครับว่าชีวิตนี้ยุติธรรมหรือเปล่า พวกเขาแค่ใช้ชีวิตที่มีอยู่ให้ดีที่สุด แล้วคำว่าชีวิตนี้ยุติธรรมหรือไม่ก็อาจจะไม่ใช่และก็ไม่ได้สำคัญมากด้วยว่าทำไมมันถึงเป็นเช่นนั้น อีกอย่างไม่แน่หรอกนะครับ ที่ชีวิตง่ายๆจะทำให้มีความสุขเสมอไป ที่จริงมักเป็นในทางตรงกันข้ามซะมากกว่า เพราะถ้ามันทำให้คุณมีความสุข คุณก็ไม่ต้องเคร่งเครียดมากเกินไป ให้ความสำคัญกับรอยยิ้มและเสียงหัวเราะให้มากขึ้นจะดีกว่านะครับ พึงจำไว้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณไม่ได้เป็นตัวกำหนดความสุขหรือความทุกข์ แต่วิธีการที่คุณคิดเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดกับคุณต่างหากที่เป็นตัวกำหนด ความเป็นจริงก็คือ คุณอาจจะไม่พบความสุขเลยในที่ที่ปลอดปัญหา แต่คุณจะพบความสุขทั้งๆที่มีปัญหาอยู่นี่แหละครับ ที่จริงปัญหาคือบทเรียนที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น แล้วต่อไปคุณจะไม่รู้สึกว่าตัวเองเป็นเหยื่ออีกต่อไป แต่สำหรับความเจ็บปวดทางกายและใจนั้น เมื่อคุณยังคงทำอะไรแบบเดิมๆแล้วล่ะก็ มันก็จะเจ็บซ้ำๆอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆ ที่จริงคุณจำเป็นต้องใช้ความเอาจริงเอาจังที่มากพอ จึงจะสามารถเปลี่ยนรูปแบบเดิมๆของชีวิตตัวเองได้ และคุณจะกลายเป็นอย่างที่ตัวเองคิดว่าคุณเป็น เพราะเป็นคุณคนเดียวเท่านั้นที่ดึงดูดสิ่งที่คิดให้เข้ามาหาตัวเอง โดยได้รับความร่วมมือจากผู้อื่น ไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายว่าอยากเป็น อยากมีอะไร ขอให้เริ่มจากงานเล็กๆก่อน และทำงานให้สำเร็จจนกลายเป็นนิสัย ผู้คนที่ประสบความสำเร็จจะล้มเหลวบ่อยกว่า เพราะเขาหว่านเมล็ดพันธุ์ที่มากกว่า เหตุการณ์หายนะทุกอย่างในชีวิตคุณไม่ใช่หายนะจริงๆ เพราะสถานการณ์นั้นๆ รอที่จะให้คุณเปลี่ยนความคิดของตัวคุณเอง ความสุขขึ้นอยู่กับสิ่งต่างๆรอบตัว เพียงแต่คุณจะสังเกตเห็นมันหรือไม่ และที่สำคัญก็คือ อย่าพยายามเปลี่ยนแปลงผู้อื่น เพราะคนเราแบ่งออกได้เป็นสองกลุ่มด้วยกัน กลุ่มแรกคือคนที่คอยปรับกลยุทธ์ในการดำเนินชีวิตอย่างสม่ำเสมอและเป็นประจำ กลุ่มที่สองคือคนที่ชอบรอให้ชนกำแพงอิฐก่อน แล้วจึงค่อยเปลี่ยนแปลง แต่ทราบหรือไม่ครับว่าไม่มีกลุ่มไหนเลยที่อยากให้คุณไปสอนวิธีการดำเนินชีวิตให้แก่พวกเขา ดังนั้นภารกิจของชีวิตคุณจึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงโลก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ตัวเองเพียงเท่านั้น และความสำเร็จไม่เกี่ยวกับความจริงใดๆ แต่มันเกี่ยวกับทัศนคติของคุณ พวกเราทุกคนต่างก็ได้รับผลกระทบจากผู้อื่น และทัศนคติต่างๆที่อยู่รายรอบ เมื่อเราอยู่ใกล้ใครบ่อยๆ ทุกอย่างจะซึมซับเข้าหากันและกัน และเราก็จะค่อยๆชาชิน และกลายเป็นคล้ายๆคนแบบนั้นได้เช่นเดียวกัน ดังนั้นในบางครั้งคุณจำเป็นต้องลงมือทำอะไรสักอย่าง หรือเลือกที่จะเปลี่ยนคนที่กำลังคบอยู่ ในสมัยก่อนนะครับ การศึกษาผู้คนต่างๆ ที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งยวด ในเรื่องที่คุณต้องการอาจจะทำได้ไม่ค่อยง่ายนะครับ แต่ในยุคสมัยนี้ที่โลกโซเชียลได้เชื่อมต่อกันหมดแล้ว ก็จะทำได้ง่ายกว่าเดิมอย่างมากๆเลยล่ะครับ โดยสรุป หนังสือให้แนวคิดที่เรียบง่าย ที่เรามักจะหลงลืมไป โดยมีหลากหลายสาเหตุ เช่น ยิ่งฟันฝ่าอุปสรรค ยิ่งประสบความยากลำบาก ถึงจะดูเหมือนว่าเราคู่ควรกับความสำเร็จนั้นๆ ใช่ครับ ในการทำงาน การใช้ชีวิตย่อมหลีกเลี่ยงความท้าทายไม่ง่าย เพราะเราเองไม่ใช่ผู้ควบคุมปัจจัยภายนอก มีเพียงความคิดหรือทัศนคติของตัวเองเท่านั้น ที่เราสามารถที่จะดูแลและทำความเข้าใจโดยไม่จำเป็นต้องอยู่ในห้วงแห่งความทุกข์ก็ได้ หากคุณเป็นเหมือนผม หลังจากที่ฟังคลิปนี้ คุณอาจจำเนื้อหาอะไรไม่ค่อยได้ ดังนั้นผมจะให้คาถาง่ายๆ ไว้เตือนใจในวันนี้และตลอดไปด้วยเลยก็คือ พรุ่งนี้ค่อยทุกข์ มีสุขนับแต่บัดนี้ อีกครั้งนะครับ พรุ่งนี้ค่อยทุกข์ มีสุขนับแต่บัดนี้ และพรุ่งนี้หรือในวันถัดๆไปก็อย่าลืมใช้คาถานี้ด้วยล่ะครับ และผมรู้ดีว่าชีวิตของคุณก็จะมีความสุขได้มากขึ้นเลยล่ะครับ เอาละครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามมาถึงตรงนี้ ตอนนี้ช่อง Book for Life ได้เปิดให้รับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ และในอนาคตข้างหน้าถ้ามีสิทธิพิเศษอะไรเพิ่มเติม ผมจะประกาศอีกทีในช่องนะครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อมารับชมรับฟังคลิปดีๆในทุกวันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ